ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็วันที่ สิบแปด กันยานะฮะ เราก็ได้ตัดสินใจแล้วว่าเราจะลงประกวด Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบเอ็ด นะฮะ
เดินไปทำไมเขาจะไป
สำคัญชุดสีอะไรนะคะ ไม่บอก ก็คือคุณเมลินดา ซึ่งแบบเป็นงานด่วนมาก เพราะว่าเราสละสิทธิ์ของมิสแกรนด์นครพนมก่อนที่จะมาประกวด ตอนนี้ก็คืองานด่วนมาก เพราะว่าต้องถ่ายรูปแล้วก็ถ่าย portrait ส่งใหม่ทั้งหมด แล้วก็พรุ่งนี้สมัครวันสุดท้ายแล้ว ก็คือไม่มีเวลาต้องรีบตอนนี้กำลังจะไปรับคุณเมย์ วันนี้ทั้งวันก็จะเป็นวันที่แบบ
ไปเอาชุด fitting ไปเอาเครื่องประดับแล้วก็
ถ่ายรูป คุณเมย์มาถึงแล้ว มาถึงแล้วค่ะ
สภาพไม่ได้เลยค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะเร็วๆค่ะ
แค่นี้ก็ทำพันเอาทำออกเลย
เรียวมากค่ะวันนี้ พรุ่งนี้สมัครวันสุดท้ายแล้ว ต้องรีบ
ใช่ค่ะ โอ๊ยทำผมด้วยเหรอคะ เป็นทั้งช่างแต่งหน้า ช่างทำผมเลยเหรอคะ
ก็คือวันนี้เราก็คืองานด่วนมาก จองใครไปไม่มีใครว่างสักคน
ทำเองหมดทุกอย่าง
<laughs> เธอยังต้องลองพื้นเองเลยช่วยกันไปก่อนนะ
สวมบท ใช่อันนี้ดีหรือยัง เราต้องช่วยกันทำมาหากินนะคะ
งานด่วนมาก
ทำอะไรได้ก็ต้องทำ
เรียบร้อยนะคะกับ total look เดี๋ยวเราก็จะไปรีบถ่ายรูปกัน photoshoot ไปกันเถอะ เดี๋ยวไปเจอกันที่ถ่ายรูปนะฮะ ตอนนี้เราก็อยู่ในรถนะคะ แล้วก็รอเพื่อนอีกคนหนึ่งก็คือนานมาก
ลองคุณพี่ปิ๊ก
หรือนางไปกินกับยาม
กินหมายถึงกินข้าวเหรอคะ
ใช่ ฉันเห็นนางแวบๆเมื่อกี้เนี่ย เมย์แกมีไลน์กันปะทักหานางสิ อันนี้คุณเมย์เขาเพิ่งตรวจโควิดมานะคะ เพิ่งตรวจมาวันนี้เลย รอดปลอดภัย
ยังอยู่รอดอยู่ค่ะ คุณพี่ปิ๊กอยู่ไหนคะ
นี่ไงแกมากินในรถสิ เดินไปทำไมเขาจะไปแล้วเนี่ยเขารอในรถตั้งนานแล้ว อีผีเอ้ย
อย่าวีน
ปี๊บไปกินไก่อยู่ริมน้ำ งงมาก นี่ไงมันมาแล้วมันมาแล้ว โอ้ยเปิดอะไรเร็วนักหนา เชิญค่ะ
อ่ะแล้วบอกไปรอชั้นสอง
สวัสดีค่ะพี่ปิ๊ก
แป๊บนึงค่ะสวัสดีค่ะคุณปิ๊ก
สวัสดีครับ
ขอได้ไหม
ไม่จะไปนั่งกินอยู่นั้นไง
ถ่าย vlog อยู่นะเนี่ย
ไม่ไหวอ่ะ
เอ้า
<laughs> คุณปิ๊กมาแล้ว
โอ๊ย
ไม่ได้กินอะไรคุณพ่อปุ้นไม่ให้กินอะไรเลย
เอาเหรอไม่ให้กินข้าวเหรอ
นะแก้วก็ไม่มี
นี่ก็แอบไปกินไก่ทอดอยู่ตรงริมสระว่ายน้ำ
เออ ก็คือปิ๊กลากไก่ไปกินมาสระว่ายน้ำงงมาก โอเค เดี๋ยวเราจะไปที่สตูถ่ายรูปกันเลย งานด่วนจ้า เราต้องผลักเบอร์นิดนึงนะคะ เซ็กซี่ค่ะ ต้องเซ็กซี่
ไม่ต้องจือหวานด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ต้องเซ็กซี่ค่ะ เซ็กซี่บอมหรือยัง
เซ็กซี่อยู่ค่ะ
สวยมาก
งานด่วน เออ เป็นเบื้องหลังนะฮะ ตรงนี้เราเรียกหน้า
ก้มอีกไหมคะ
อะไรนะ
ก้มอีกไหมคะ ก็เรารู้เลยขึ้นมาว่ามันจะเป็นทรงอะไร ยังไม่รู้เลยนะเนี่ย
ก็ทำไปเถอะ
ก็ทำไปเถอะ
เออ
ตาม feel
ตาม feel อ่ะลองสวัสดีสิคะสวัสดีให้สวย
หนึ่งสองสาม
เออ
เอาแกงแกงแล้ว
แก
แกงกันเอง
อีสร้อยแกะไงวะ แก มันแกะไงวะ แกะสร้อยไม่ออก อันนี้เรื่องจริงนะคะ ไม่ใช่ stand-in
หนึ่งชั่วโมงผ่านไปละ เรายังไม่ได้ใส่สร้อยนะคะ
งงมาก งงมากแม่
ลองโทรถามแบรนด์บ้างไหม
อันนี้มาโชว์หรอ
ล่าสุดก็ไม่คือมันยังไม่ได้ค่ะ
อันนั้นไง
เนี่ยอ้าว
เออ
อ้าว เสียงดังเลยนะ อ่าล่าสุดคุณใส่ได้ไหมอ่าสร้อยของคุณเมย์นะคะ อ่า
แกแล้วใส่ยังไง
ติดไม่ได้จ้า
แกะได้แล้วใส่ยังไง กรึก
อ้าว
ดีใจเลย
ผ่านไปแล้วกี่นาที
ดีใจเลย สามนาทีครึ่งนะคะ
อ๋อ ดูแพงเลยนะคะคุณเมย์ค่ะ
อ๋อ
ใส่แล้วไม่หลุดแน่นอน
ไม่หลุดแน่นอนอ่ะ โอเคเราไปเราดูหน้าเซต แล้วก็มาถึง
สวยมาก กดออกนิดนึง กดออก มีแต่จากเมื่อกี้ลูกอะไร เออใช่ใช่
ทีมลมพัด
ลองลองถือขวาง
ลมพัดแทนพี่บอยนะคะ
ว่าบอยไม่กลับแล้วแหละ
เพราะบอยไม่กลับจากนิวยอร์กแล้ว
ใช่ไหมคือสรุปไม่กลับ
ก็ทำไปเรื่อยๆ
ห้าปี
นี่มากับชุดของของคุณเมย์นะครับชุดโซ่เออ เออ สวยงามนะ มาพร้อมถ่ายเหรอ นี่คือแบบหน้าขอแบบจุกนะ เฉดแบบเหมือนคนอดข้าวประมาณสามสิบวันอะเออเนี่ย แก้มแบบเหมือนไม่ได้กินข้าวแบบสามสิบวันนะ ฉันชอบตาอย่างนี้จัง ตาล่องลอยเนี่ย
ใช่
ตาแบบ
แต่มันมีมีอะไร
มันเยอะมากเลยนะเซตเนี้ย
เลือกให้
อ่ะ คุณพ่อทำเซตนั้นให้เลย Road to Universe Thailand
โอเค number one อย่าถ่ายกางเกงนะคะเป้าขาด
วันนี้เรามาบุกห้องพี่ส้มโอนะฮะ นี่วัดตัวกันแล้วจ้า หลังจากไปถ่ายรูปกันมา
สี่
คืองานด่วนจริง
สามเก้า
ๆด่วนแบบด่วน
เอาสามเก้าครับ
สามเก้า
มากๆ
ใช่
นี่วัดตัวกัน
เก้า ไหล่สามเก้า
ต่อไปบอลอ
บล
สามสาม
สามสาม
วันนี้เราได้คุณปิ๊กมาช่วยนะจ๊ะ
ยอรอสามห้า
ยอรอสามห้า
ต่อไป อก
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 อกครับ
โอ
อกแปดสิบเก้า
แปดเก้า
ต่อไปอกบน
อบ
อกบน
ตอนนี้เขาก็อยู่ในขั้นตอนการ
เต็มๆหน่อยครับ
ทำชุดนะฮะ วัดชุดวัดตัว
เดี๋ยวอีกข้างนึงเขาจะเอว
เรียบร้อย
เดี๋ยวเราเอา figure หนูเอาชุดใส่บน figure หนูเลย
โอเคค่ะ
เรียบร้อยค่ะ
เรียบร้อยครับ
ขอบคุณมากครับพี่ส้มโอ
ขอบคุณค่ะพี่ส้มโอ
เจอกัน
ขอบคุณ
เจอกัน
จะทำชุดสีอะไรนะคะ ไม่บอก <laughs> ว่าแล้ว
ไม่บอก แต่ว่าจะต้องปัง
วันนี้ก็เรียบร้อยกับภารกิจทั้งหมดที่เราทำมา ก็คือเวลาเตรียมตัวน้อยมาก คุณเมรินดา วันนี้เป็นไงเหนื่อยไหมคะ
เหนื่อยค่ะสภาพไม่เหมือนตอนไปเลยค่ะ
<laughs> นี่ก็คือกำลังจะกลับบ้านแล้วก็ไปเตรียมตัวพรุ่งนี้อีก รอติดตามน้องเมย์แล้วก็ให้กำลังใจน้องเมย์ด้วยนะอ่ะ
ฝากด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะ
ฝาก
เป็นกำลังใจให้เมเมลินดาด้วยนะคะ ในการประกวด Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ จะทำให้เต็มที่ค่ะ
bye bye ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน
บา
บาย
ย